สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับก็วันนี้ขอนำทุกท่านมาพบกับรถตักไฟฟ้า 100% ของ XCMG รุ่น XC958 TS นะครับ EV นะครับไม่ใช่ TS ดิ ถ้าเป็นรถตักไฟฟ้า ตามนามสกุลด้วย EV ครับตัวนี้เป็นบุ้งกี 5 คิวนะครับแขนยาวยกได้สูง 5.5 เมตรนะครับท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 0864914246 ถามว่าเหมาะสมกับรถ หรือใช้กับธุรกิจอะไรก็ แป้งมันโรงสีข้าวนะครับหรือโรงงาน ปาล์มนะครับก็คือใช้ยกสินค้าทางการเกษตรนั่นเองนะครับหรือของเบานะครับพวกปุ๋ยต่างๆก็ได้นะครับถ้าไม่หนัก แต่ถ้าของหนักอิฐดินดินทรายนะครับ ก็ควรจะแนะนำรุ่นแขนสั้นนะครับก็แขนสั้นก็จะบุ้งกีเล็กนิดนึงถ้าสเปค958นี้แขนสั้นอยู่ที่3คิวครับก็ตอนนี้มีลูกค้า มาเทสรถนะครับทดลองขับก็จะไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะครับจะมีแค่เสียงมอเตอร์ นะครับนี่ฮะยก ตัวนี้ ได้ยินว่า เสียงมอเตอร์ปั๊มอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ ก็มอเตอร์เราจะมี3ตัวนะครับมีมอเตอร์ขับ ด้านหน้านะครับมอเตอร์ขับล้อหลังนะครับ แล้วก็มอเตอร์กับปั๊มที่ได้ยินอยู่เสียงมอเตอร์ปั๊มนะครับ ก็ ถามว่ามีเครื่องยนต์ไหมไม่มีครับชาร์จแบตเข้าแบตเตอรี่เข้า ในตัวรถนะครับ8ตัว282กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ ส่งมาจากแบตเข้ามอเตอร์ขับหน้าขับหลังเลย ถ้ารุ่น958มอเตอร์อยู่ที่100กิโลวัตต์หน้าหลังนะครับแล้วก็ส่งมาที่มอเตอร์กับปั๊มนะครับ นั่นแหละสังเกตได้นี่ฮะ มอเตอร์กับปั๊มอยู่ที่70กิโลวัตต์นะครับ ถามว่า แตกต่างกันเยอะไหมระหว่างรถตักน้ำมันกับรถตักไฟฟ้า รถตักน้ำมันนี่ ต้องรอรอบต้องรอเกียร์นะครับแต่รถตักไฟฟ้า ดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่แล้วส่งมามอเตอร์เลยนะครับฉะนั้นรอบจะเร็วกว่าความเร็วจะมากกว่านะครับคือวิ่งโดยที่ไม่ต้องมีรอบ เครื่องยนต์ นะครับท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 0864914246 ย้ำอีกนิดนึงครับตอนนี้ผมอยู่ณ ฮ100นะครับ อาคารไบเทคบางนา โดยที่จัดงาน Expo XCMG วันที่ 13 ถึง 15 กันยายนนะครับท่านใดสนใจจะมาชมงานมาดูรถมาเทสรถหรือผลิตภัณฑ์ของ XCMG หรือผลิตภัณฑ์ของ บริษัทอื่นใดที่อยู่ในงานก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 0864914246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย เข้าเรื่องรถคันนี้กันบ้างอีกนิดนึงบุ้งกีตัวนี้นะครับบุ้งกี 5 คิว เป็นรถรุ่น XC958 EV นะครับยกได้สูงจากพื้น 5.5 เมตรเหมาะสำหรับ โรงงาน ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นแป้งมันนะครับ ข้าว หรือ ข้าวโพดหรือ ปาล์มนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ค่าตัวไม่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นนะครับ อาจจะเท่ากัน แต่ซื้อไปแล้วไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ปกติรถสเปคนี้ 958 แขนยาวแบบนี้หากท่านใช้ในธุรกิจก็ ต่อ 1 ครั้ง 1 ชั่วโมงใช้ประมาณ 15 ลิตร บวกลบ 5 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือไม่บวกขึ้นน่าจะ 15 ลิตรแล้วต่อ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าท่านใช้รถตักไฟฟ้าแบบนี้ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมัน มีที่ชาร์จแบต มีแบตเตอรี่ยิ่งโรงงานไหนมี เครื่องผลิตไฟฟ้า เองยิ่งถูกนะครับ โทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 0864914246 คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม
มันเป็นเรื่องใหม่มันไม่ค่อยกล้าเราก็ไม่กล้าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ต้องมันยังไงอ่ะต้องมา แต่ว่าพี่เอาใช้ไป